เอาเดี๋ยวอีกก่อน
Mamma batte.
เอานั่งลงก่อนเร็ว
Nata.
นาซะด้วย อันนี้อ้วกอีกหน่อยไหม
Nej,
ไม่อ้วกอีกแล้วใช่ไหม
nej,
นั่งลงก่อน เอาฉี่ก่อนไหม
Nej, klart. Kom nu, mamma.
อัน
Mamma, kom nu.
อ้วกค่ะปุ๊บปั๊บ อ๋อ อันทั้งไข่ยังมันขึ้นค่ะไข่ขึ้นยังมันขึ้น อ๋อไข่ขึ้นยังมันขึ้นเสร็จแล้วก็ ตื่นเช้าขึ้นมาเห็นบนว่าปวดท้องค่ะปุ๊บปั๊บปวดท้อง แล้วก็กินน้ำหลายน้ำขอน้ำแม่กินแต่แม่ปวดแซ่ยาเขียวให้กินแต่เมื่อคืนนี่ละค่ะ แล้วเมื่อกี้นี่อ้วก จะกินน้ำอีกรอบนึงค่ะลุกขึ้นมาแล้วอ้วกเลยค่ะ โอ้ แม่ปูค่ะให้มีธุระอยู่มือนี่ต้องไปแบบว่า สัมภาษณ์โรงเรียนใหม่ค่ะ แม่ปูต้องไป สัมภาษณ์โรงเรียนนั่น ผู้ช่วยพยาบาลนะคะมื้อนี้ คือสิบ่ได้ไปดอกคือสิต้องไปเขียนอีเมลไป แคนเซิลเขาเจ้า
Mama the old boy.
เดี๋ยวแม่ไปทำให้ลูก มีแต่แน
Mama come here.
วยากเลยค่ะ
Mama come here.
แล้วปวดหัวขึ้นมาแล้วเพราะว่า
Mama come here.
ครับลูก ปวดหัวขึ้นอีกค่ะเพราะว่า มันนอนบ่พอแม่ปูนอนบ่พอเมื่อคืนนี่เฝ้าปุ๊บปั๊บ พี่ภูมิมาดีขึ้นละ พี่ภูมิมาดีขึ้นแล้วมื้อนี้ก็ให้ไปโรงเรียนแล้วแต่ว่าปุ๊บปั๊บนี่มื้อนี้ก็คงต้องได้พักค่ะตอนแรกแม่ปูก็คิดว่าสิพยายามแบบว่า ฝืนปุ๊บปั๊บเอาอะค่ะถึงบ่คิดว่าแกสิอ้วกอะค่ะคิดว่าคันมีไข้ตูนอุ่นซื่อแม่ปูก็สิไปโรงเรียนก่อนแล้วแม่ปูก็สิไป สัมภาษณ์ ที่เรียนแม่ปูอะค่ะ ที่เรียนสัมภาษณ์ที่เรียนก่อนแล้วค่อยสิ คันแม่นปุ๊บปั๊บเป็นไข้ขึ้นหรือเป็นหยังขึ้นหลายครูเขาเอิ้นเอาจังซี่นะแม่ปูก็สิได้
Mama come here. Only mama.
บอกทาง โรงเรียน
Come here.
ทางพุ่นขอโต
Mama the old boy.
กลับมาได้จังซี่นะคะ
Mama the old boy.
บัดทีนี้ก็ เลยบ่ได้ ละ
Mama the old boy.
ก็สิ
Mama the old boy.
เขียน อีเมลบ่ซั้นก็ต้องโทรไปบอกที่โรงเรียนเขาว่าแม่ปูไปโตแม่ปูไปบ่ได้
Mama the old boy. Mama the old boy.
เดี๋ยวแม่ทำให้ลูก โอ้ชีวิตแม่ปูมัน คือบ่คองบ่ลองสิ เมื่อยเลยค่ะปวดหัวค่ะ สรุปคนเก่งกะได้นอนพักอยู่บ้านค่ะ แม่ก็เลยบ่ได้ไปเฮ็ดอิหยังเลยค่ะ มื้อนี้แม่ปูก็เลยบ่ได้ไปสัมภาษณ์เรียนต่อซ้ำค่ะ เรียนต่อผู้ช่วยพยาบาล แต่ว่าแม่ปูก็โทรไปทิ้งข้อความไว้ที่โรงเรียนนะคะ ที่โรงเรียนพยาบาลเนี่ย แล้วก็ส่งอีเมลไปยกเลิกเขาเจ้าให้เขาเจ้า คันเป็นไปได้ก็ให้เขาเจ้านัดเวลาใหม่แม่ปูเอาค่ะ แต่บ่รู้ว่ามันสินัดได้ง่ายบ่ เพราะว่ามันจะปิดเทอมแล้ว อาทิตย์หน้ามันก็ปิดเทอมแล้ว แล้วก็เทอมใหม่มันก็จะ ภาคเรียนใหม่มันก็จะเปิดเดือนสิงหาค่ะ ก็บ่รู้ว่าเขาสิสามารถนัดมีมื้อให้แม่ปูบ่ แต่สิเฮ็ดจั่งใดได้ล่ะค่ะ กะมันต้องเลือกอะ รู้อยู่ว่ามันสำคัญ มันสำคัญต่อชีวิตแม่ปูอยู่ค่ะ มันได้เรียน มันเรียนหม้องหั้นมันก็ได้มีงานทำ ก็มีงานที่ดี มีเงินที่ดีขึ้นจั่งซี้นะคะ มีอนาคตที่ดีขึ้น มันมีโอกาสแล้ว แต่ว่าก็ในเมื่อว่ามันลูกบ่สบาย บ่มีไผที่จะสามารถเบิ่งให้เราได้ เพราะว่าอย่างสมมุติว่าคันมีธุระหยัง หาคนเบิ่งลูกในขณะที่ลูกแข็งแรงอยู่มันยังง่ายอยู่ค่ะ แต่ว่าคันจะหาคนเบิ่งเด็กน้อย คันยามเด็กน้อยป่วยบ่สบาย มันบ่ได้ว่ามีไผที่จะเบิ่งให้ได้ง่ายๆดอกค่ะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเลือก เพราะฉะนั้นแล้วแม่ปูก็เลยต้องเลือกค่ะ เลือกลูกไว้ก่อน อันอื่นค่อยว่ากันทีหลัง คันมันมีโอกาส มันก็สิมีมาใหม่ดอกค่ะ โอกาส แม่ปูปวดหัวเลย ปวดหัวบ่ทันได้เซาอยู่ค่ะ มันบ่ได้พักผ่อนนำ เนี่ย ปุ๊บปั๊บนี่เห็นบ่ค่ะ นี่ตอนนี้เพิ่ง 8 โมงเช้านะคะ ตื่นขึ้นมานะ ตื่นขึ้นมาอ้วก อ้วกเรียบร้อยแล้ว แม่ปูก็จัดการให้กินอาหารเช้าหยังเรียบร้อยแล้วก็ส่งอ้ายไปโรงเรียน อ้ายไปโรงเรียนแล้วก็ปุ๊บปั๊บเพลียแน่นี่ กลับมานอนต่อค่ะ นอนหลับต่อได้เสย โตยังลุ่มๆอยู่ค่ะ อากาศก็อึมครึมมื้อนี้ ชีวิตน่ะค่ะ เทื่อมันสิผ่านบททดสอบแต่ละบทได้เนี่ย มันก็หนัก หนัก หนักเหลือเกิน แม่ปูก็บ่ฮู้ว่าจะต้องใช้เวลานานขนาดใดมันถึงจะผ่านแต่ละจุดแต่ละช่วงไปได้ โอกาสในชีวิตแม่ปูอะมีหลายค่ะ อย่างโอกาสการเฮ็ดงานจั่งซี้ โอกาสการได้งานที่ดีจั่งซี้น่ะ มันมีเข้ามา มันมีเสนอเข้ามาหลาย แต่ว่ามันก็พลาดโอกาสนั้นไป เพราะว่า ประเด็นสำคัญมันอยู่ที่ว่าบ่มีคนเบิ่งลูกอะค่ะ คันยามช่วงเวลาที่แบบว่า ช่วงเวลาสำคัญจั่งซี้ อย่างช่วงแลงๆจั่งซี้นะค่ะ หรือวันหยุดจั่งซี้นะ ซึ่งที่ทำงานมันก็บ่สามารถที่จะอะลุ่มอล่วยได้ตลอดเวลานะคะ นี่แม่ปูก็ภาวนาขอแค่ว่าทางโรงเรียนเขาสินัดเวลา เขาสิให้เวลาแม่ปูใหม่อาทิตย์หน้าจั่งซี้นะคะ ซึ่งแม่ปูก็บ่อยาก ก็ใจจริงก็บ่อยากพลาดโอกาสดอกค่ะ ถ้ามันมีโอกาสมาหนึ่งในหั้นมาที่เราสามารถได้เข้าไปเรียนได้ มีโอกาส มีที่นั่งให้เราเข้าไปเรียนได้ ก็อยากไป แต่คันมันมีเหตุที่สะดุดแล้ว ในเมื่อมันมีเหตุให้เป็นไปบ่ได้ ให้ต้องสะดุด เราก็ต้องยอมรับตามนั้นนะคะ หรือว่าจั่งใด ต้องเบิ่งลูก ครัวลูกอยู่นี่ก่อน ให้มันแข็งแรงไปก่อนค่ะ เราค่อยว่ากันทีหลัง <laughs> เออ <laughs> อ้าว ตื่นแล้วเหรอลูก สู้ๆกันไปเนาะค่ะ แม่ปูก็สิสู้ไปนี่ละ สู้ไปจนลมหายใจเจ้าของสิหมดนี่แหละค่ะ